สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว การเพิ่มลดรายการโปรดของแอป k plus เนี่ยนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ เพราะว่าผมได้ทำไปแล้วในเวอร์ชันแรกแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ k plus มีการเปลี่ยนเวอร์ชันเป็นรูปร่างหน้าตาใหม่ ทำให้ท่านสมาชิกหลาย ๆ ท่านจะงงนะครับ เปิดมาเข้าแอป k plus เข้ามาแรกๆนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้ไอ้ suggest ไอ้ translation suggestion เนี่ยนะครับ รายการแนะนำที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้รายการไหนบ่อยนะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้มาครับ หน้าตาตอนขึ้นมาก็ถ้าไม่มีอะไรก็เป็นเปล่าๆประมาณเนี้ย ก็อาจจะดูงงกับเวอร์ชันเก่านิดนึงนะครับอ้าวก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เราก็มาดูวิธีการเพิ่มลดรายการโปรดนะครับ ว่าเขาทำกันยังไง รายการโปรดก็คือเป็นรายการที่เราทำบ่อยๆนะครับ หรือว่า เราจะบันทึกเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ใช้โอน หรือไว้ใช้ ทำรายการกับสิ่งต่างๆ เหล่านั้น นะครับ ในครั้งต่อไปเข้ามาหน้าตาก็เป็นประมาณอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราดูด้านซ้ายบนสุดที่เป็นรูปคนนะครับ มันจะไม่เหมือนเวอร์ชันเก่านะครับ ผมทำจากเวอร์ชันเก่ามาเพราะว่าเห็นมีท่านสมาชิกเรียกร้องมานะครับ ว่า ให้ทำเพิ่มลดรายการโปรดให้หน่อยครับ เข้ามาหน้าตาก็ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็จิ้มไปที่รูปคนเลย เห็นไหมครับ มันก็จะมีขึ้นชื่อคำว่ารายการโปรด เห็นไหมครับ รายการโปรดก็จิ้มเข้าไปเห็นไหมครับ จิ้มเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยครับ เราก็มาทำยังไงครับ ก็เลื่อนมาข้างล่าง ในกรณีที่เราจะไม่มีนะ เราก็เลื่อนมาข้างล่าง เราก็เพิ่มรายการโปรดเข้าไป เห็นไหมครับ เพิ่มรายการโปรดเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วก็ยังไงครับ ผมก็จะเพิ่มบัญชีกสิกรแล้วกันนะครับ บัญชีกสิกรไทย นะครับ เราก็ใส่หมายเลขบัญชีเข้าไป นะครับ ในที่นี้ผมก็ 053 842 665ผมก็เพิ่มมันนี้เข้าไปนะครับ ในกรณีที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ยนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ใส่จำนวนเงินเนาะนะครับ ผมก็ตอบตกลง อันนี้เราไม่ใส่จำนวนเงินเนี่ยครับ มันก็จะถามว่าเราบันทึกจำนวนเงินไหม เช่น ถ้าเราใส่ไว้เป็น 5,000 บาท เหมือนเราโอนให้พ่อให้แม่เราอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถบันทึกเอาไว้ได้เลยว่า เราจะบันทึกจำนวนเงินนี้ในครั้งต่อไป แต่ในที่นี้ผมจะไม่บันทึกจำนวนเงินเนาะ ผมจะใส่เป็นศูนย์ไว้ เพื่อที่เราไปกรอกเองนะครับ รายการโปรดนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่า K-Bank แล้วกันนะครับ K-Bank K-Bank CD ก็เป็นของลูกชายผมนะครับ ผมไม่บันทึกจำนวนเงินนะ ผมก็กดนะครับ ต่อไป เสร็จผมก็จะยืนยันเห็นไหมครับ ยืนยันการบันทึกรายการโปรด ก็ตอบยืนยัน แล้วผมก็ใส่รหัสหน่อยนะก็ใส่รหัสกันครับ ผมก็ใส่รหัสเรียบร้อยปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะทำรายการโปรดสำเร็จแล้วก็ตอบตกลง คราวนี้เห็นไหมครับมันก็จะมีรายการโปรดอันนี้ ของ KBank CD ขึ้นมาเวลาเราจะทำงานใช่ไหมครับเราก็เข้ามาหน้าตานี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราทำไงครับเราจะโอนเงินใช่ไหม โอนเงิน เราก็เข้าไปที่นี่ปึ้งเสร็จแล้วก็ไปที่รายการโปรด แล้วก็เลือกรายการที่เราบันทึกเอาไว้ นะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินแล้วก็โอน นะครับแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่สะดวกอยู่ดีแหละครับเพราะว่ามันต้องเข้าหลายเมนูเนาะเห็นไหมครับมันจะมีปุ่มตรงนี้เห็นไหมครับปุ่มตรงนี้ที่เขียนว่าอะไรเอ่ย ปุ่มตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าอะไรครับเพิ่มไปหน้าแรกผมจะเพิ่มไปหน้าแรกนะ ผมก็กดตรงนี้นะครับกดตรงนี้ ผมก็จะเพิ่ม KBank CD ไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วเราลองมาดูกันที่ครับว่าหน้าแรกมันเป็นยังไง เห็นไหมครับมันก็จะมีรายการโปรดของ KBank CD โผล่ขึ้นมาหน้าแรกเวลาเราเปิดเข้ามาในแอปกสิกรครั้งแรกเลยนะเราก็สามารถจิ้มตรงนี้ครับโอนให้นาย CD คนนี้ได้ แล้วก็สามารถโอนได้เลยเห็นไหมครับไม่ยากใช่ไหมครับนี่คือการเพิ่มรายการโปรดเข้าไปนะครับแต่ทีนี้หลายๆคนเอ๊ะในเมื่อมันเพิ่มรายการโปรดไปแล้วเนี่ยแล้วมันลบรายการโปรดยังไงล่ะ นะครับอย่างถ้าลบจากหน้าจอเลยเนี่ย ง่ายๆเลยลบจากรายการโปรดข้างหน้าหน้าแรกครับก็แค่กดค้าง เห็นไหมครับแล้วมันก็จะมีรูป กากบาทสั่นดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ยโฟกัสหน่อย เราก็กดตรงเนี้ยครับ ปึ้งแล้วมาถามว่าเราจะลบมันไหมเราก็ตอบยืนยันเท่านี้ครับรายการโปรดในหน้าแรกมันก็หายไปแล้ว เห็นไหมครับรายการโปรดในหน้าแรกก็คือเราสามารถตั้งรายการโปรดให้อยู่หน้าแรกได้ นะครับทีนี้เราก็เข้ามาดูใหม่ว่าเราจะจัดการกับรายการโปรดยังไงผมเข้าไปในรายการโปรดนะครับ เข้าไปในรายการโปรดเสร็จปุ๊บก็มีรายการเยอะๆเลย สมมุติผมจะลบสักอันหนึ่ง ผมจะลบเจี๊ยบเนี่ยทำยังไงนะครับเจี๊ยบหน้าแรกเจี๊ยบเนี่ยครับรายการโปรด นะครับจะทำยังไงดีเอ่ยจะลบคนนี้ออกเนาะ โฟกัสไม่เอ่ยผมจะลบคุณเจี๊ยบออกเนี่ยนะครับ ทำไงเอ่ย ตอนแรกผมก็ใช้วิธีกดค้างอะไรมันก็ไม่ได้ลบเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอย่างที่เคยทำ มันก็ไม่ได้ ทำยังไงดีแล้วผมจะลบคุณเจี๊ยบออกเนี่ยผมก็ไปที่จัดการตรงนี้ครับอยู่ด้านบนขวานี่ไหม ในหน้ารายการโปรดจัดการใครไม่ทันก็ทำดูช้าๆนะครับกอดูเนาะ นะครับพอกดที่จัดการเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นเครื่องหมายลบขึ้นมา ผมก็กดเครื่องหมายลบหน้าเจี๊ยบเห็นไหมครับแล้วผมก็กดลบ แล้วก็ตอบยืนยัน เท่านี้ครับ คุณเจี๊ยบก็หายไปแล้วเห็นไหมครับสมมุติผมจะลบอีกอันนึงเช่นผมจะลบค่าคอนโดลบ ปึ๊บ แล้วกดลบ แล้วกดยืนยัน เท่านี้ครับมันก็หายไปแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้รายการโปรดที่เราบันทึกไว้มันก็จะหายไปนะครับส่วนรายการไหนที่เราอยากจะเอาไว้หน้าแรก เราก็แค่มากดด้านหลังมันเนี่ยครับด้านหลังมันตรงนี้ครับว่าให้เพิ่มไปหน้าแรก สมมติผมเพิ่ม2รายการแล้วกันนะผมเพิ่มเอาอะไรดีเอ่ย ผมเพิ่มเอาเป็น นี่แล้วกันนะครับลิจิแล้วกันเนาะลูกสาวผม กับลูกชาย ก็เพิ่มไปหน้าแรกสมมติผมโอนให้2คนนี้มากสุดนะ เห็นไหมครับก็จะมี KBank CD กับดิจิโผล่ขึ้นมาที่หน้าแรกเห็นไหมครับไม่ยากใช่ไหมครับก็คือมันจะอยู่ในหน้าแรกเลยถ้าเพิ่มหลายรายการมันก็ จริงๆเราสามารถเพิ่มจากตรงนี้ได้อีกนะครับเพิ่มรายการโปรดหน้าแรกจิ้มตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับแล้วผมก็จะเพิ่มอะไรดีเอ่ยเพิ่ม พุทโยบีก็กดตรงนี้ครับ ตึม กดตรงนี้เข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับไอ้ที่มัน mark จุดตรงนี้เอาไว้มันก็คือเพิ่มอยู่ในหน้าแรกแล้ว นะครับมันก็จะสะดวกให้เราเห็นไหมครับ มันก็จะสะดวกให้เราอยู่ในหน้าแรกเห็นไหม เห็นไหมครับนี่คือการเพิ่มลดรายการโปรดเนาะอธิบายช้าๆเนาะไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ผมลบก่อน ผมชอบซ้ำให้ดูเนาะเพื่อแบบเวลาซ้ำสำหรับคนที่พอเป็นแล้วก็จะซ้ำให้เนาะ ผมทำให้ดูอีกทีนะ ก็มาถึงหน้าตาเปล่าๆเข้ารูปคน เข้ารายการโปรด นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เพิ่มรายการโปรด เสร็จแล้วก็ใส่เลขที่บัญชีธนาคารสมมติผมใส่บัญชีธนาคารอื่นบ้างเมื่อกี้มันเป็น กสิกรเดี๋ยวจะหาว่าเพิ่มที่อื่นไม่ได้เอาผมเพิ่มไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์เสร็จผมก็กรอกเลขที่บัญชี 3112822671ผมก็จะเพิ่มเลขที่บัญชีแล้วก็ตอบตกลง ตกลงเสร็จแล้วผมไม่ใส่จำนวนเงินนะครับกรณีที่ใส่ผมใส่จำนวนเงินหน่อยแล้วกันสมมติผมใส่จำนวนเงินไว้กัน 5,000 ผมเพิ่มในลักษณะ 5,000 ให้ดูเนาะ แล้วผมก็บันทึกจำนวนเงินด้วย นี่ผมอาจจะบอกว่า พ่อแม่ สมมติแล้วกันพ่อแม่ สมมติแล้วกันนะครับ บันทึกไปรายการพ่อแม่แล้วผมก็ตอบต่อไป แล้วก็ตอบยืนยัน อันนี้กรณีที่ทำรายการโปรดแล้วบันทึกค่าเงินไว้นะครับ เห็นไหมครับพ่อแม่เห็นไหมครับส่วนถ้าเราจะทำไปหน้าแรกก็กดตรงนี้ครับไปหน้าแรก เห็นไหมครับแล้วมันก็จะอยู่หน้าแรกเลย เห็นไหมครับก็จะมีพ่อแม่อยู่หน้าแรกเวลาเราจะโอนให้พ่อแม่เราเราก็จิ้มพ่อแม่ เห็นไหมครับแล้วมันก็จะบันทึกยอดเงินเอาไว้ส่วนใครจะไม่บันทึกก็กรอกเอาส่วนใครจะบันทึกก็หมายถึงว่าสมมติเราเป็นหนี้ใครที่มันซ้ำๆเดิมๆเราโอนจ่ายทุกเดือนอย่างเงี้ยเหมือนต้องให้พ่อแม่ทุกเดือนเดือนละ 5,000 ก็ใส่อย่างนี้ไปแล้วกดโอนให้เขา 5,000 อย่างเงี้ยครับไม่ยากใช่ไหมครับ ก็ ขอจบการรีวิว การเพิ่มลดรายการโปรด และ นำรายการโปรดมาอยู่ในหน้าแรก ของแอป k plus ในเวอร์ชันล่าสุด แต่เพียงเท่านี้ครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับสวัสดีครับ